ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า
ป๋า ป๋า
ฮะ
ป๋านั่งไหว้อะไรอ่ะ
ไม่มันคืออะไร
คืออะไรเล่า
คืออะไรอันนี้ถาม
เฮ้ยเดี๋ยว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 ป๋า
เจนี่
นี่นี่มันกระบองท้าวท้าวเวสสุวรรณนี่
ใช
เฮ้ยเขากำลังตามหากันนะหายากมากเลย
่ แขกรับเชิญวัน
ป๋าไม่ได้มาจากไหนเนี่ย
แขกรับเชิญมาเอามาให้บูชานะชีวิตพลิกเลย
อุ้ย ป๋างั้นลูก
พลิกหนึ่งทันที
ป๋าลูกป๋าลูกหนูหนูขอพลิกชีวิตบ้างดีกว่าหนูจะไหว้บ้าง
ฮะ ไม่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 อันนี้อันนี้หน้าที่ผมอยู่ตรงนี้
ป๋าจะรวยคนเดียวเลยอ่ะแล้วบูชาคาถาอะไรอะคะ
เออ
เออเออ
สาธุ
ไม่รู้
ป๋ารู้อะไรบ้างเนี่ย
อ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
อ่ะอ่ะงั้น
แล้วสมมติว่าหนูอยากได้อย่างเงี้ยไปบูชาบ้างหนูจะไปหาบูชาได้จากไหน
ไม่รู้
เอางี้ถ้างั้นเราเปิดรายการนะเปิดรายการไหม
เนี่ย อันนี้รู้
อ่าโอเคโอเค
ค่ะนี่รู้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อน
ผู้หญิงทำมาหากิน
เอาอย่างนี้ในเมื่อป่าไม่รู้เราเชิญเจ้าของกระบองมาเลยดีไหมฮะ
ดี
คุณโอ๊ตแซลมอนย่างค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะน้องอูแซลมอนย่างนี่น้องอูของ
สวัสดีครับ
เอาอย่างงี้อู้จ๋าจริงไหมที่บอกว่ากระบองท้าวเวสสุวรรณได้มาแล้วชีวิตพลิกเลย
เรา
จริงค่ะ เป็นเรื่องจริงอูอะขึ้นอยู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว
เล่า
อืม
จ้ะ
แล้วก็
อืม
บูชาอยู่แล้ว
นับถือหลวงพ่ออิฐที่วัดจุฬามณี
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
แล้วเพื่อนถามว่ามีกระบองสนใจไหมอูก็เลยเช่า
อืม อืม
พอเช่าวันที่กระบองมาที่บ้าน
จ้ะ
อือหือ
หลังจากนั้นคืออูออกงานอยู่ที่เกษตร
จ้ะ
จ้ะ
ก็มีรายการรายการหนึ่งมาถ่ายเหมือนเขาเป็นรายการใน YouTube อะไรพวกนี้ค่ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
พอมาถ่ายหลังจากนั้นร้านอูก็ปังปังปังทุกวันเลยค่ะมีลูกค้า
คือเรียกว่าวันนั้นน่ะคือน้องน้องอุ๊ได้กระบอกของท่านท้าวเวสสุวรรณมาวันแรกเลยเนาะแล้วบูชา
ใช่
คือแป๊บเดียวเองอะรายการนั้นติดต่อมาเลย
กระบองมาตอนเช้าพอตอนเย็นอูขายของสี่โมงเย็นใช่ไหมคะรายการ
เออ เออ
รายการติดต่อมาเลย
มาถ่าย ใช่มาถ่ายเลยค่ะมาถ่ายแล้วเอ่อของ
มาถ่ายโดยไม่ติดต่อเรา
ไม่ติดต่อค่ะ
ก็เหมือน
มา
เขา
อยู่ๆอยู่ๆ
เลย
เหมือนมาเดิน
ก็มาขอรีวิวอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรจะ
ใช่มารีวิวอะค่ะใช่แล้วเขาก็มารีวิวพอรีวิวเสร็จเขาเอาไปลงใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นลูกค้าก็โทรโทรหาอูทั้งวันอูก็งงโทรทำไมเขาบอกดูในรายการ
ขนาดนั้นโอ้โอ้โอ้ เออ
ร้านอยู่ไหน
โอ
ขายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน้ ก่อนกระบองท้าวเวสสุวรรณมา
ค่ะ
ขายเป็นยังไง
ขายเหมือนทั่วๆไปอะค่ะท้อง
มั่งไม่ได้มั่ง
ห้าสิบไม้เนื้อ
อืม
อืม
ห้าสิบไม้วันละแค่นี้เองจริงๆนะคะ
พอหลังจากบูชากระบองเสร็จ
อ่า
อืม
แล้วคนมารีวิว
ได้เท่าไหร่
ท้องสองร้อยบางวันก็สามร้อยเนื้อสอง
ป๋า
คนละเรื่องเลย
ร้อย สองร้อยห้าสิบ
อุ้ย
คนละเรื่องเลยแล้วคนต่อ
คนละเรื่องเลย
คนละ
คิวเยอะ
โอ้
เรื่อง
มาก
คาถายาก
เลยเนาะ
ใช่
ไหมที่บูชาคาถายาก
คาถาไม่ยากค่ะตั้งนะโมสามจบ
จ้า
อืม
แล้วก็ท่องคาถาท้าวเวสก็เวสาพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
พุทธายะ
อ๋อก็ปกติ
แค่นั้นใช่ค่ะใช่ใช่
ก็ปกติสาธุ
แบบนี้เลยก็คือนโมสามจบเสร็จแล้วก็ท่องอันเนี้ย
<laughs>
กี่จบเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
สรุปแล้วก็คือแซลมอนของเรานี่เป็นเป็นย่างหรือเป็นทอดคะ
เรียกเป็นแซลมอนย่างค่ะ
แล้วหนูได้ได้สูตรมาจากไหน
ทำโชว์ไหมทำโชว์หน่อยเนาะ
หนูคิดเองค่ะ
อืม
คือเหตุผลที่บางคนก็ถามอย่างพี่อะค่ะว่าทำไมเป็นแซลมอนทอด
เออ
แซลมอนอะ มันมาแบบนี้เขาจะกินเป็นซาซิมิสดๆใช่ไหม
อ๋อ ใช่
อ่า
คะแต่เราอะออกแบบไอเดียว่าเออถ้าเออเอามาย่างไม่เหมือนใคร
ใช่ใช่ เออ
อันนี้เป็นท้องอันนี้ฝั่งไหนของแซลมอนนี่
อันนี้เป็นเนื้อหางค่ะ
อ๋
เนื้อส่วนหาง
เนื้อส่วนหาง
อ
อ๋อ
แซลมอนตัวเนี่ยจะทานได้หมดเลยนะคะตั้งแต่ตัวแล้วก็ตรงช่วงกลางเขาจะทำเป็นซาซิมิแล้วก็ช่วงหางที่
อ๋อฮะ โอ้ โอ้
อืม
บางร้านเขาเอาไปทิ้ง
ค่ะ
แต่อูมองว่า
โอ้เสียดาย
มันก็ทานได้ใช่
อื
เออไปทิ้ง
อูก็
ม
ทำไมเนาะ
ใช่อูก็เลยไปซื้อมาในห้องเย็นนะคะไปไปซื้อที่ห้องเย็นแล้วก็มาเสียบเป็นไม้อะค่ะแล้วก็เอามาลองย่างเนยขาย
เออ อืม อือหือ อ๋อ
ที่มันหอมคือมันหอมเนยใช่ไหม
หอมเนยใช่ค่ะหอมเนย
นี่หน้ามันถึงไม่มีกลิ่นเนาะ
อ๋อหนูทานเลย
ใช่ค่ะ
เออ
กรอบแบบเนี้ย
มันจะกรอบๆนะป่านะ
เออ
ก็คือย่างให้มันกรอบนะป่ะเนาะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เนื้อ
ปิดแล้วปิดแล้วพอแล้วปิดแล้ว
อ
ท้องอ่ะปกืติมัน
ม
อร่อยไหมป๋า
จะคาวใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอามาทำแบบนี้ค่ะ
เหรอเหรออู้เหรอ
มันจะไม่คาวจะไม่มีคาวเลย
กรอบๆมันจะไม่คาวเลย
อ๋อ
แล้วก็
อร่อยต้องกรอบ
กินกับใช่กินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มอู้อ่ะอร่อยนะขอบอก
แล้วก็ใส่กับน้ำจิ้มนะไอ้ยะ
เนี่ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นรู้เลยเนี่ยว่าอร่อย
อืม
ทำเองเหมือนกันค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ชิมนะ
ขายไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
ไม้ละสี่สิบบาทค่ะเป็นท้องสี่สิบบาทเนื้อเป็นห้าสิบบาทค่ะ
อืม อืม
อืม
อันนี้อูก็ต้องซื้อมาแล่แล้วก็นั่งเสียบเอง
เหรอโอ้ทำเองหมดทุกอย่างเลย
คือด้วยความที่อูอ่ะ
ๆอันนั้น
ไม่อยากจ้างเด็กเพราะว่าเนื้อท้องมันนิ่มเนาะ
เออ เออ
อืม
อูกลัวเขาทำเละ
หนูทำเองคน
นั่นไง
ใช่ใช่
เดียวเลยเหรอลูกเหรอแล้วสูตรน้ำจิ้มนี่ก็สูตรของหนูเอง
อันนี้ก็ทำเอง ใช่ค่ะอูก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอะไรที่มันดับคาวมันต้องเผ็ด
อืม
จริง
ถูก
ๆเปรี้ยวๆ
เนอะ
อ่า
ใช่อูก็เลยเออลอง
ใช่
อ่ะ
ลองทำเองคิดเองทำได้
อูจัดมา นั่นสุกยัง
อาหารทะเลน้ำจิ้มต้องใส่มะนาวเนาะ
ต้องอร่อยใช่
ป๋าเป็นไงป๋าบอกรสชาติหน่อยจ้ะ
ใช่
อร่อย
มันไม่
ไม่ไม่
มันไม่ร้อนนะปะ
อันนี้ผมกินแซลมอนเปล่ายังไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลย
เออ
ใช่
ใช่ไหม
เออเออ
ก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อร่อยอยู่แล้ว
อันนี้คือคือน้ำน้ำ
เอ่อ คืออูอ่ะเอาเนยทากระทะเพื่อให้มันไม่ติด
เนย อ่า
อ๋
กระทะ
เออไม่ให้มันไหม้
อ
แล้วหลังจากนั้นน้ำมันที่มันออกมาอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นน้ำมันจากปลา
น้ำมันจากปลา
อ่า
จากปลาด้วยเนอะ
ใช่ซึ่งบางทีลูกค้ามองว่าเฮ้ยทอดใช้น้ำมันมันทำให้อ้วนไม่ใช่เลยค่ะน้ำมันจากปลาเป็นน้ำมันดีค่ะน้ำมันดี
เป็นน้ำมันใช่
โอเมก้า
อันนี้เก็บไว้นี่แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะเวลาขายลูกค้าก็จะสั่งว่าเออกี่ไม้กี่ไม้อูก็จะเอามา
แล้วโอ้อุไตนี่
ใส่นี้อ่าแล้วก็ใส่น้ำจิ้มไง
ทาซอสแล้วก็ใส่แก้ว ซึ่งลูกค้าทานง่ายแล้วก็ราดน้ำจิ้มไปเลยส่วนใหญ่ลูกค้าก็ราดน้ำจิ้มไปเลย
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่น้องอุ๊วิธีการคัดเลือกปลานก
จ้ะ อูไปที่ห้องเย็นค่ะแล้วห้องเย็นเขาก็จะเอาปลามาโยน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 วางวางให้เราดูอู
แล้ว
อ่าฮะ
ก็จะเลือกท่อนใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆอะไรอย่าง
เออเออเออ
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
เออป๋าลองน้ำจิ้มไหมป๋า
เป็นไงน้ำจิ้ม
มันย่างแก๊สย่างแก๊ส
น้ำจิ้มอร่อยไม่ได้เผ็ดมาก
ทะเลเนาะ
แม่ค้าสาวสวยของเราคนนี้เนี่ยน้องอุ๊นะ
สมมติว่าเนี่ยนะคะ
กว่าจะมีวันนี้นะชีวิตของเธอเนี่ยพลิกแล้วพลิกอีกขึ้นจุดสูงสุดเหมือนกันนะจ๊ะชีวิตเนี่ยเริ่มต้นจากเป็นลูกคุณหนู
มันก็ยังไม่ไม่ ค่ะ
อุ๊เราเดี๋ยวนี้
บ้านอูก็เหมือนทั่วๆไปค่ะแต่จริงๆคืออูมีพี่น้องเก้าคน
จ้ะ โอ
อืม
้
เราพี่อูส่วนใหญ่ก็คือรับราชการ
จ้ะ
อืม
รัฐวิสาหกิจทำไฟฟ้า
ให้มันกรอบแบบนี้
เป็นอัยการ
หน้าที่
โอ
เป็นอะไรเงี้ยใช่
การงานดีหมดเลย้ทุกคนเลย
แล้วอูเป็นคนที่แปด
จ้ะ
อืม
พ่อก็จะรัก
อืม
ก็เลี้ยงมาให้ไม่ให้ทำงานพวกนี้เลย
คุณหนู
อ๋อ
นะ
คุณหนู
อ๋อ
คือเขาก็อยากให้อูอะทำงานดีๆทำ
จ้ะ
อืม
บริษัทดีๆอะไรเรียนจบปริญญาตรี
อ่า
เออ
แต่งงาน
เออ
อ่า
มีงานที่ดีทำ
ค่ะ
เออ
แต่ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นนะคะก็คือกินเที่ยว
อ่า
มีเงินก็เปลี่ยนรถช้อป
สวยนะ
จ้ะ
ปิ้งใช้แบรนด์เนมไปเที่ยวเมืองนอกเหมือนคนอื่นเลยค่ะ
อ่า
เออเออ
ค่ะ
แล้วก็พลิกผันตอนโควิดเหมือนกัน
อ๋อ
เดิมทีอูขายอยู่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม
จ้า
ซึ่งก็ขายดีนะคะขายดีอูขายหอยแมงภู่นิวซีแลนด์หอยเชลล์แล้วก็ปลา
อืมอืม
เออ
แซลมอนย่างเหมือนกันนี่แหละค่ะ
เออเออ
อืม
แล้วพอตลาดปิด อูก็ต้องไปอยู่ร้านเพื่อนที่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ไปช่วยเพื่อนขายก๋วยเตี๋ยวไปขายหมูสะเต๊ะย่าง
อืม อืม
จ้ะ
วันหนึ่งขายได้สามร้อยบาทสี่ร้อยบาทแล้วอูก็ไปช่วยเขาล้างจานเก็บจานล้างจานก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
อืม
อืมอืมอืม
ทุกวัน จนอูก็มานั่งคิดอูมาถึงจุดตรงนี้ได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออนอกจากที่แบบเราสุขสบายเนาะ
ใช่
ก็เพราะโควิดแท้ๆเลย
ใช่อูอะร้องไห้กับหมาอูกับลูกอูนะ
ไม่เหลือเงินเลยเหรอ
คือไม่อูไม่เก็บเงินนะคะ
ก็ก็ตอนนั้นไงแบบเงินมันแบบคือทุกอย่างเขาทำอะไรประสบ
มัน
สะพัดอะเออ
ความสำเร็จเงินได้มามาง่ายเนาะอู้อย่างเงี้ยเอางี้ดี
ใช
ได้
่
กว่า
มาใช้เลยได้มาเหมือนเงินอยู่ในกระเป๋า
ใช่ ใช่
เห็นบอกว่าเคยเปิดสปาด้วย
ได้มานี่ร้อนเลยใช่ไหม
ใช่อูเปิดสปาอยู่ที่เดอะมอลล์ท่าพระอยู่เจ็ดปีเลยนะคะ
เออ
แล้วแล้วดีซะด้วยสิ
ดีค่ะช่วงนั้นช่วงดีก็กินเหล้าเที่ยว
ต้องรอให้มันสุกนี่
เห็นบอกว่าสามีขอเลิกเลยเหรอ
ร้านสปาก็กำลังรุ่งร้านขายหอยก็ขายดิบขายดีทำให้ชีวิตน้องอูนั้นโอ้โหสนุกสนานเต็มที่กินเที่ยวดื่มช้อปปิ้งแต่สุดท้ายชีวิตคู่พังค่ะสามีถึงกับขอเลิกเลยทีเดียวเจอแบบนี้แล้วน้องอูจะทำอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องนี้กันต่อนะ
เวลาเปลี่ยนพศเปลี่ยน
ค่ะ
อายุมากขึ้นร่างกายก็เปลี่ยนแต่มีคนหนึ่งดูสวยขึ้นดูแข็งแรงขึ้นจริงๆเขาเป็นไอดอลของหนุ่มแหม่มคนหนึ่งขอต้อนรับแอนซีเรียมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
แบบว่าสวยแลดูสุขภาพดีไม่เปลี่ยนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็มีมีทางช่องวันก็จะมีเรื่องหนึ่งเล่นกับน้องเคนภูภูมิแล้วก็น้องวิวนะคะเรื่อง My Lovely Bodyguard ค่ะเล่นเป็นตัวร้ายค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนี้หนูมาเอาดีทางร้ายแล้วค่ะพี่
ได้ดีทุกแนวค่ะคุณทำได้หมด
เล่นแบบ
ประสบการณ์ตกผลึกขนาดนี้บทไหนก็เล่นได้แล้วไม่ใช่เรื่องยากแล้ว
นี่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 แล้วเนี่ย
นี่
นี่นี่ภาพนี้สวยมาก
รู้สึกไหมว่าตัวเองแบบสวยขึ้น
ห่างกันกี่ปีหนูสองภาพนี้
สองอู้ตอนนั้นโอ้โหศิลามณีนี่คือก็นานสามสิบสามสิบปีได้แล้ว
ปัจจุบันเหมือนสวยกว่า
สวยกว่าใช่ไหม
หลายคนก็จะพูดว่าสวยไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอนก็มีปัญหาผิวหน้าเหมือนกับผู้หญิงทั่วไปทุกๆคนนะคะเพราะว่าแอนก็เลขห้าแล้วห้าสิบแล้วนะจากในรูปจะเห็นว่าผิวแอนเนี่ยที่แห้งอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะแห้งกร้านกว่าเดิมพอเราอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะริ้วรอยหน้าผากตีนการ่องใต้ตาร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยร่องน้ำหมากโอ้โหชัดขึ้นแบบว่าเห็นได้ชัดมากกระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งอะกระจะมาเลยอะ
ใช่เลยค่ะเอาเป็นว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมาพร้อมกัน
อันนี้เล่นเป็นบทแม่ใช่ไหมอะ
โอ้โห
มีช่วงเวลานี้
ใช่
คืออยากเชื่อเลยว่าคุณเคยมีปัญหาแบบนี้
เนี่ยร่องใต้ตาโหแบบว่าเยอะชัดมากจนกระทั่งแอนได้มาลอง minus ยี่สิบกระปุกนี้โอ้โหติดใจเลยนะคะบอกเลยว่าผู้หญิงเลขห้าทุกคนเนี่ยต้องทากระปุกนี้นะคะเพราะว่าเห็นผลมากเลยค่ะมีสารสกัดจากรกแกะบวกกับทองคำด้วยเห็นไหมคะนี่บอกเลยว่าบำรุงเนี่ย เข้มข้นมากนะคะเนื้อครีมซึมไวแล้วคือทองคำที่เห็นอยู่ในนี้เนี่ยบางคนคิดว่าแบบอุ๊ยจะซึมไหมถ้าเราทาไปแล้วซึมลงผิวได้เลยแล้วก็ซึมไวด้วยนะคะบอกได้เลยค่ะ
โอ้มีเกล็ดทองด้วยนะคะอืม
ใช่ ค่ะใช้ครั้งแรกนะคะบอกเลยว่าผิวที่แห้งกร้านเนี่ยนะคะก็ชุ่มชื้นขึ้นมาเลยค่ะตื่นมาเนี่ยหน้าฉ่ำเลยแอนก็ใช้อย่างต่อเนื่องมาจนหมดกระปุกแรกไปนะคะที่ขาก็แลดูกระชับขึ้นริ้วรอยก็แลดูตื้นขึ้นค่ะหน้าที่เคยหมองนะคะก็แลดูกระจ่างใสขึ้นนะคะฝ้ากระจากแดดก็แลดูจางลงค่ะคือผิวสวยแลดูแบบเปล่งปลั่งอ๋อผิวที่เป็นเปล่งปลั่งเป็นแบบนี้นี่เอง
นี่แสดงว่าใช้ประมาณหนึ่งกระปุกก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหม
เห็นผลเลยแอน แอนรู้สึกความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งคืนแรกที่ใช้เลย
ใช้รอบๆดวงตาได้ไหม
ได้เลยค่ะแอนทาทั่วหน้าเลยรอบนึงเวลาใครถามว่าเอ๊ะทำไมอายุห้าสิบแล้วยังดูดีก็นี่แหละค่ะใช้
อ๋อเหรอ
minus ยี่สิบกระปุกนี้แหละค่ะ
อ๋อ
นี่แอนใช้ใช้ดีแล้วแอนก็บอกต่อนะพนักงานที่รีสอร์ทแอนนะคะแอนก็ให้ใช้หมดเลยเพราะว่าวัยสี่สิบ ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหมีอยู่คนหนึ่งป้าแหม่มอายุห้าสิบห้าแล้วค่ะเป็นคนสวนหนูนะคะ
นี่นี่
เมื่อก่อนโอ้โหหน้าแบบหมองคล้ำมากจุดด่างดำนะคะหลังจากที่ใช้ minus ยี่สิบไปหน้าก็ใสขึ้นนะคะจุดด่างดำก็แลดูจางลงนะคะสามีจากที่เรียกป้าแหม่มป้าแหม่มเดี๋ยวนี้สามีเรียกน้อง
ว้าว น้อง <laughs>
แฟนรายการซื้อไปแล้วก็ส่งภาพมามาให้ดูนะคะบอกว่าใช้แล้วชอบใช่ผู้ใช้จริงขอบคุณที่แนะนำผิวหน้าดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยสามีเรียกที่รักที่รัก
อ๋ออันนี้ผู้ใช้จริง อือฮึ
แอนใช้มาสี่ปีแล้วนะคะ
อ่าฮะ
สี่ปีแล้วแล้วก็มีคนทักว่าเอ๊ะสวยกว่าเก่าฟังแล้วก็ชื่นใจเลยอะค่ะ
เนาะ จริงๆนะตรงนี้เราก็ไม่อยากไม่อยากเชื่อว่าแอนห้าสิบแล้วนะจริงๆ
เนาะห้าสิบแล้วค่ะ
เนาะ
พอเมื่อกี้บอกอายุปุ๊บ
อ
เนาะไม่อยาก
อืมื
เนาะใครจะ
ม
เชื่อเลย
เชื่อเลขห้าน่ะ
น้องเราเลขห้าแล้วเว้ย
ตั้งแต่เกิดมาต้องบอกเลยว่าลองครีมมาเยอะมากแต่ว่าการันตี
อืม
minus ยี่สิบนะคะแอนใช้แล้วแอนให้ความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ลองค่ะเตรียมกดเบอร์กันได้เลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ว้าว
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดวันนี้มี big surprise จัดเซตให้เลยเฉลี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยนะคะหลักร้อยเท่านั้นหลักร้อยเท่านั้นนะคะเป็น big surprise นะคะเตรียมกดได้เลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
โปโปงามๆเหรอ ว้าว
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะสำหรับห้าสิบสายแรกนะคะซื้อหนึ่งกระปุกแถมสองกระปุกนะคะและมีเซอร์ไพรส์สุดหรูนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าที่สั่งผลิตมาพิเศษเลยนะคะนี่อีกหนึ่งใบรวมทั้งหมดแล้วนะคะสี่ชิ้นนะคะปกติแล้วเนี่ยจะราคา
ว้าว
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะต้องรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus ยี่สิบ ค่ะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะจองสิทธิ์จ่ายทีหลังนะคะบอกเลยว่าโปรนี้คุ้มมากๆเลยค่ะใช้ได้นานถึงหกเดือนตกวันละสิบหกบาทเท่านั้นเองความสวยของเราหยุดไม่ได้นะคะสิบหกบาทเท่านั้นเองผู้หญิงวัยห้าสิบนะคะต้องใช้นะคะ
คุ้มมากนะ
minus ยี่สิบ บอกเลยว่าตัวแม่ในวงการหลายคนก็ใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนิโค
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
คุณเอิร์กพี่เอชุติมาโอ้โหพี่เอนี่อายุห้าสิบห้าแล้ววัยทองพอได้ใช้
อ่า
อือหือ
minus ยี่สิบ ตอนนี้นึกว่าวัยใสค่ะ
โอ้
สั่งผลิตคะ
แอนฮะ
ดีนะว่าห้าสิบสายไม่พอแน่ๆเลย
ไม่พอแล้วเหรอคะ
หมดแล้วอ่ะ
ห้าสิบสายนี่มันหมดเร็ว
เพิ่มเพิ่มเพิ่มให้อีกห้านาที
หมดหรือยังหมดแล้วหมดแล้วค่ะแอนค่ะ
เพิ่มมาอีกห้านาทีเลยค่ะเพราะตอนนี้แอนห้าสิบนะคะเพิ่มอีกห้านาที ไม่จำกัดสายไปเลยนะคะห้านาทีนี้ ต้องโทรมาแล้วนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดตอนนี้เลยค่ะทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสี่ชิ้นนะคะราคาหมื่นกว่าบาทวันนี้เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะโอ้โหสมบัติตกวันละสิบหกบาทเท่านั้นเอง
สิบหกบาทเอง
หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ ไลน์ minus ยี่สิบค่ะโทรมาดีกว่าที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรมาถามกันได้เลยนะคะว่าโปรโมชั่นเป็นอะไรยังไงรายละเอียดโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะเซตนี้นะคะบอกเลยว่าใช้แล้วสวยค่ะแอนอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะลองเปิดใจกับ minus ยี่สิบกระปุกนี้กระปุกเดียวกับแอนค่ะ
แล้วมันแบบว่ามันแบบสะดวกสบาย
เวลาคนใช้แล้วใช้กันต่อเนื่องมา สามถึงสี่ ปีแสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่า
ของก็จริง
แอนทานแบบนี้เลยนะตั้งแต่คอทั่วหน้าเลย
แต่จริงๆแล้วเนอะเราควรทำมาถึงคอ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไปพร้อมๆกันไม่ใช่หน้าเราสวยแต่ว่าคอเราไปก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตรงนี้มันจะไปก่อนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องดูแลเขาด้วยนะคะ
ค่ะต้องรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus ยี่สิบค่ะ
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณน้องแอนมากๆเลยนะคะมาจัดโปรดีๆให้กับพวกเรา
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
รีบโทรเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
จะติดตามงานละครน้องแอนได้นะคะ
ขอมาอีกได้ไหมคะรายการนี้
ได้ค่ะ คือไงรู้ไหมที่ขอมาอายุไล่ๆกัน
เจอเพื่อนดังอันนี้เขาเรียกห้าหมดแล้ว
มาเจอเพื่อนมาเจอพี่ไงเออ
มีเรื่องอยากปรึกษาเยอะค่ะ
คนดูไว้เลขห้าคุยกัน
อันนี้เรื่องราวดีๆจากคุณแอนซีเรียนไปแล้วช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด เอส โอ เอส Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด
คืออุ้มไม่ค่อยกลับบ้านนะคะ
คือคือตอนนั้นกำลังสนุกสนานกับการใช้ชีวิต
อูก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ดีเนาะเขาก็ไม่ค่อยอะไรเงี้ยต่างคนต่างแยกกันไปอยู่ดีกว่าเขาไปเจอคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็
เสียใจไหม
ไม่เสียใจเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่
ไม่เสียใจเลยค่ะ
ไม่คิดสักนิดนะ
ไม่เอาสักหน่อยเหรอ
ตอนนั้นมัวแต่ติดเที่ยวด้วยมั้ง
ติดเพื่อนนะติดเพื่อนนะชีวิตตรงนั้นก็เลยเลิกกับสามีไปก็ยังไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเนาะเห็นบอกว่าให้บ้านให้รถสามีด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันไปซื้อใหม่
ใช่คือตอนนั้นแม่บอกว่าเราไม่ดีอย่าไปเอาของเขาเลยเราก็หาใหม่เอาเองตอนนั้นแม่ยังอยู่ค่ะบ้านก็ยังยัง support อยู่ก็แม่เขาก็ไปดาวบ้านให้ใหม่หลังจากนั้นก็ยังก็ยังใช้ชีวิตปกติ
ก็ยังร่าเริงอยู่
ร่าเริงยังยังใช้ชีวิตคือชีวิตเริ่มหักเหก็เหมือนคนอื่นทั่วไปอะค่ะ
โควิด
โควิดก็มา
ชะงักเลยทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
ร้านสปาเป็นไงฮะ
อูก็ขายต่อให้พี่สาวให้พี่สาวทำ
แล้วไอ้ไอ้อะไรหอย
โควิดเรา
ตลาดก็หยุดเนาะ
ใช่ตลาดเขาหยุดค่ะ
ชีวิตคุณหนูอย่างอู้เนี่ยคุณผู้ชมได้ข่าวว่าต้องไปรับจ้างล้างจานนะ
อ๋อเหรอ เหรอเหรอ
เอาจริงๆคืออูก็ไม่ถึงกับรับจ้างอะค่ะอูช่วยเขามากกว่าเพราะเขาไม่เก็บค่าเช่าอู
โอ้
อ๋
โถ
คืออูไปไปไปทำย่างขายหมูสะเต๊ะที่ร้าน
อ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเขาไม่เก็บเราจะไปอยู่กินของเขาธรรมดาเราก็เลยไปช่วยเขาล้างจาน
แต่ไฮมันมันก็หนักหนาสาหัสนะสำหรับอูเพราะว่าจากเมื่อ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ก่อนเงินมันเคยเข้ามาสะพัด
ใช่ใช่
แล้วมาวันหนึ่งเงินเนาะเข้ามาสองร้อยสามร้อยนะอูเนาะ
ใช่โอ้โหวันหนึ่งได้สามร้อย
โอ้
อย่างนั้นน่ะ
บาท
เออมันก็แย่เหมือนกันนะเห็นว่าเคยสะเทือนใจสุดคือ
มันสอนอะไรให้เราไหมอู
สอนให้อูรู้ว่าคนเราอย่าประมาทต้องเก็บเงิน
เออ
คือเงินอยู่ในกระเป๋าเราดีที่สุดเราอย่าไปยืมใครอย่าไปขอใครอย่าไปพึ่งใครอูมีคนให้ยืมนะคะที่บ้านเขาเตรียม
เนาะนูเนาะ
เออ
support อูแหละแต่อูก็อายที่อูจะไปยืมเขาหรือไปขอเขาเขาก็แอบช่วยเหลืออูนะคะอูก็ยังมีพี่คอยช่วยเหลือคอย
เออเออ เออ
เพราะที่บ้านที่บ้านน้องแบบฐานะดีไงแล้วพี่น้องก็หน้าที่การงานดี
อะไร ใช่ คือเขาก็ต้องมองอูไงว่าสมัยตอนนั้นไม่เก็บตังค์เอาแต่กินเที่ยวแล้วพี่อูเขาทำงานดีๆเขาเก็บตังค์
เออ
อืมแต่อูก็ไม่อยากไปรบกวนนะเนาะ
ก็บอกว่า
ใช่
อูแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งอะที่ทำให้น้องอูแบบว่าสะเทือนใจสุดเลยก็คือเรื่องน้องหมา
ใช่ค่ะ
ทำไมอะ
คืออูรักหมามากแล้วอูซื้อไซบีเรียมาเลี้ยง
มันมันขึ้นเองเลย
เออ
ด้วยความที่อูไปอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอูก็ไม่ได้คิดอะไรอูก็เอา
เออเออ น้ำก๋วยเตี๋ยว
กระดูกหมูกับน้ำก๋วยเตี๋ยว
เออ
เออ
ไปก็ไปคลุกข้าวให้มันกินทุกวันเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม อืม
เออ
เพราะว่าเราไม่มีเงินซื้ออาหารเม็ด
จ้ะ
อืม
ปากมันเน่า
เพราะว่า
ข้างๆเน่าใช่แล้วอูถามอ่ะเชื้อราค่ะ
เพราะว่า โอ
จ้ริงๆแล้วแบบใช่
ยโถลูก เห็นบอกร้องไห้เลย
ปากก็เลยเน่า ใช
เห็นบอกว่าปฏิ
อ่ะ
่
ญาณตนต้องเห็นตรงนั้นต่อหน้าสุนัขเลย
ใช่ ใช่ใช่อูก็มองว่าอูจะไม่ทำให้เขาเป็นแบบนี้
อ่ะสมมติสมมติสมมติอ่ะสมมตินี่เป็นหมาของหนูนะหนูปฏิญาณไง
เออ
แม่จะไม่ทำให้ลูกอดอย่างนี้อีกแล้ว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวที่บ้านมีกี่ตัวมีกี่ตัว
หกตัวค่ะ
อ่ะตัว
เป็นอะไรเป็นไซ
เดี๋ยวเขาพูดต่อหน้าหมาเขาเลยจริงๆอูอ่ะ
เป็นไซบีเรียนเหรอ
เป็นไซบีเรียสองตัวชิวาว่าสองตัวแล้วก็ชิสุ
เนี่ย
เออ
สองตัว
หนูพูดต่อหน้าน้องหมาเลยใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
บอกว่าไงพูดเขาว่าไง
แม่จะไม่จนลูกแล้วเราจะไปอยู่บ้านหลังใหญ่ๆกัน
อืม
แล้วทุกวันนี้น้องหมาหายปกติดีแล้วเนาะ
หายแล้วค่ะดีอยู่กินอ้วนท้วนสมบูรณ์
อืม
หรอหรอ
ตัวใหญ่
อันนี้ก็เรียกว่ากลับใจเพราะหมาไหม
นี่เจ๊อูอ่ะเขาเป็นคนที่รักหมาถึงขนาดยังไงรู้ป่ะเขาบางทีบางมื้อเขายอมอดนะให้น้องหมาอิ่มอ่ะ
ใช่
โอ
ใช่ ห้มากินอกไก่อูกินมาม่าค่ะ
เจ๊เป็นอย่างนั้นเปล่าอ่ะ
มันความที่ต้องสลับกันไม่ใช่เหรอ
ป๋าคนรักหมาน่ะเราเข้าใจนะ
ใช่
หมาก็ลูกเรานี่แหละ
เออน่ะพี่อยากรู้อ่ะจากที่อู้แบบว่าให้เขาล้างจงล้างจานนะแล้วอยู่ดีมาเป็นแซลมอนย่างเนี่ย
หอมค่ะ
เออ
อยู่ดีมันเก็ตไอเดียนี้ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
อ่า มีเพื่อนอูเขาที่อยู่ฟูจิล่าโทรมาถามว่าพี่อู
เออ
ตลาดเปิด
เออ
พี่อูจะมีอะไรขายไหมพี่บอกพี่ไปขายปลาแซลมอนเขาทักอูแล้วนะบอกแซลมอนมันจะได้เงินเหรออูบอกไม่รู้ลองดู
ไม่ใช่ดิทำไมอยู่ดีอูถึงปิ้งปลาแซลมอนขึ้นมาล่ะ
คือ อูเคยขายปลาแซลมอนอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วอูก็ไม่รู้จะขายอะไรเพราะว่าตลาดเนี้ยคนเดินอูก็มองว่าแซลมอนน่ะ
เออ
มันเป็นอะไรที่คนต้องกิน
มันไม่ค่อยมีคนทำ
ใช
ง่ายแล้วก็จับต้องได้คือแล้วเป็นแซลมอนเสียบไม้
่ เออ
ซึ่งถ้ามันขายแบบตรงเนี้ยมันสะดวกแล้ว
มันสะดวก
แต่
ก็
อืม
พี่ไม่ค่อยเห็นนะไม่ซ้ำใคร
ราคาง่ายใช่ใช่
เออไม่ค่อย
ดีเนาะ
แล้ว
เห็น
น้าป่าเนาะ
ตอนนี้ก็โอเคก็ชีวิตเราก็ดีขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิมไหม
นิดนึงนิดนึง แต่ก่อนอูอ่ะหาได้พันอูใช้หมื่น
เออ
แต่เดี๋ยวนี้อูหาหมื่นอูก็ใช้ ห้าพันอะไร
ถ้
าไม่
ส่วนใหญ่อู้หมดไปกับหวยกับสายมัว
ต้องคุยกันสองคนนี่
มาเจอพักพวกแล้ว เฮ้ยนี่นี่เจ๊เดี๋ยวดูที่แขนน้องอูกันนี่คือ
ช่วงนี้เขานับถือ องค์จตุคาม
ใช่
อูก็เลยเช่ามา
เรื่องราวของอูอ่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับแต่ละคนเนาะคือบอกว่าบางคนนะฮึดสู้แบบมีไอ้แรงฮึดเนี่ยแต่ละคนมันมีไม่เท่ากัน บางคนก็แบบว่าเนาะได้ได้แรงฮึดจากครอบครัวบางคนก็คือพ่อแม่ แต่ของน้องอุ๊ของเรานะครับแรงบันดาลใจหรือความฮึดสู้ของน้องมาจากน้องหมานะ
ป๋ารสชาติเป็นไงป๋าเล่าสิ
แซลมอนไม่คาวเลย กรอบ
ได้แล้วนะเนี่ย
หอมเอเนยใช่ไหม ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็นุ่มหอมเลยอ่ะไม่เผ็ดด้วยน้ำจิ้มออกหวานหวานด้วยแนะนำขายข้าวญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
เออ
ตลาดมันมีร้านที่ขายข้าวญี่ปุ่นกับปลาแซลมอนอยู่แล้วค่ะเขาก็จะไม่ให้เราทำคือที่นี่เขาจะไม่ให้ทุกอย่าง
ซ้ำกันเหรอ
ไม่ให้
เหตุผลที่อู้เอาแซลมอนมาเสียบไม้ก็เพราะว่าเขาขายปลาแซลมอนอยู่แล้วคนเขาก็ถามว่ามันก็แซลมอนเหมือนกันอู้บอกว่าก็นั่นเขาเป็นแซลมอนข้าวแต่เราแซลมอนเสียบไม้
ไม่เหมือนเห็นไหม
อย่าเถียง
ถ้าจะไปกินไปกินที่ไหนอู้ฝากร้านหน่อยจ้า
ตลาดฟู้ดวิลล่าค่ะถนนราชพฤกษ์ติดจากเดอะเซอร์เคิลอู้ขายสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุด
หมดไหมหนู
หมดทุกวันค่ะ
ไม่หมดเราก็เก็บเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่พี่สาวชื่ออะไรนะอูจ๋า
ชื่อพี่เล็กค่ะ
พี่เล็ก
พี่เล็ก
พี่เล็กดูจากอู้เป็นคนที่แบบเขาเป็นคนสนุกสนานเนาะ
คุณหนูอยู่บ้านมีสามี
เออเนี่ยนั่งกินเหล้าด้วยกันน่าจะสนุก ใช่ไหมว่า
โอเคเลย
ก่อนอู้กินเหล้าเยอะมากแต่ตอนนี้อู้เลิกแล้ว
นี่ถ้าไม่โควิดก็ไม่แน่
ไม่ค่ะตั้งแต่พออู้นับถือท้าวเวสอู้ก็เลิกกินเหล้านะคะ
อ๋อ
จริงเปล่าพี่เล็ก
จริงค่ะ
เจออะไรนะ
เดี๋ยวนี้น้ำไม่กินแล้วเมื่อก่อนอาจจะกินเหล้านะแต่นี่น้ำไม่กินเหล้าแล้วกินเบียร์ ฉันชอบอ่ะ
หน่อยพอเป็นกระแส วันนี้ต้องขอบคุณอู้มากๆเลย
เป็นคนสนุกอ่ะ
ที่เอาของอร่อยๆมาให้พวกเราชิมแล้วก็
มาแชร์
ที่สำคัญมาแชร์ประสบการณ์ด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้แบบว่าเนาะขายขายดีแบบว่าจนปิ้งไม่หมดไม่ไหวนับเงินไม่หวัดไม่ไหวเลยนะงูนะ
โอ้วันนี้เนี่ยคำคมของเราเพื่ออู้กับผู้หญิงคนข้างๆนี้เลยนะ เสียเงินให้น้องหมาดีกว่าเสียเวลาให้คนอย่างเธอ
เราหมดเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้เร็วจังเลยวันนี้โอ้เร็วจังเลยเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายสองโมงสิบนาทีช่องวันสามสิบเอ็ดลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ